มาตั้งแต่ตี 5นอนไม่หลับมานอนเฝ้าเรือเลย เพราะผมก็ไม่เคยโกหกนะครับ แค่บอกไม่หมด
<laughs> จะเล่น่าเกลียด
อุ้ย เฮ้ยเร็วๆดิแต่งงานแล้วเป็นแม่บ้านก็ทำให้มันดีๆหน่อย เหลือเวลาอีกแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ต้องจัดจานแล้วครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพะเพื่อนอีกแล้วนะคะว้ายไม่ใช่ค่ะ วันนี้มาพบกับแม่อูเองค่ะ วันนี้เพราะอะไรรู้ไหมที่แม่อูต้องมาเปิดคลิป เพราะเรากำลังจะเซอร์ไพรส์น้องพะเพื่อนกันค่ะ คุณเต้แกจัด งานเกี่ยวกับคุกเข่าขอแต่งงาน ทุกคนก็ต้องสงสัยใช่ไหมล่ะว่าทำไมมีหลาย ๆ คลิปนะคะ พูดเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานมาตลอด แต่ยังไม่เห็นมี การพิธีแต่งคุกเข่าแต่งงานสักที อะไรรู้ไหมคะนางเป็นคนฉลาด คุณเต้เนี่ยนะ แกวางแผนมาไม่รู้กี่รอบ แตกตลอด แตกตลอด แตกมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วจะเอากันยังไงดีลูกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า คือแกเป็นคนที่หนึ่ง เป็นคนเซนส์ไวมากน้องพะเพื่อนเนี่ยนะคะ แล้วพอเสร็จปุ๊บ ก็ดันมีเหตุการณ์โควิดมาอีก มันก็เลยเลื่อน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 มา ซึ่งจริงๆเนี่ยคุณเต้เนี่ยแกคิดอยู่แล้วล่ะค่ะว่าแกจะขอคุกเข่าแต่งงานตั้งแต่ปีที่แล้วตอนพฤศจิกายน เลื่อนมาตลอด แต่พอเลื่อนมาเจอโควิดปุ๊บ เราก็เลยแบบเหมือนกับว่าเอายังไงกันดี แม่คิดว่านะ นางเนี่ยคงนึกว่าต้องไม่มีแล้วล่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันมีงานที่เกี่ยวกับแต่งงานเนี่ยอยู่ในคลิปมาเรื่อยๆ นางก็คงแบบคงลืมๆไปหรือเปล่าแม่ไม่รู้นะ ในความรู้สึกของแม่นะ พวกเราก็เลยจะเนียนๆกัน พอเสร็จปุ๊บมันก็แปลกอีกแบบหนึ่งตลอดเวลานะคะ เชื่อไหมว่าชวนแม่ไปทำเล็บเนี่ยนะทุกเดือน เดือนนี้ไม่ไปทำคุณเต้แกก็เครียดอีกส่งรูปมาให้แม่ดูว่ามีครับชวนเพื่อนไปทำเล็บได้ไหมครับบอกโอ้ไม่ได้เลยลูก ถ้าชวนปุ๊บแผนแตกแน่ แกต้องรู้แล้วว่าต้องมีอะไร ไม่เป็นไรลูกเยินก็เยินช่างมัน แต่ก็ดูสภาพแล้วมันก็คงไม่ค่อยได้เยินเท่าไหร่อะนะคะ พอเสร็จปุ๊บ แกก็บอกว่าผมว่านะครับมีครับ ผมว่าจะบอกว่าวันนี้ ผมติดประชุมดีกว่า บอกไม่ได้ลูก นางเซนแรงมาก นางจะต้องบอกนางว่าลูกตามไป ถ้าบอกว่าติดประชุมนะ พัง เพราะว่าเขารู้ว่าทุกวันเสาร์นี้ลูกจะว่าง มันเป็นไปไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก แล้วแม่นี่นะบอกเลยว่าทีมงานเพิ่งมาบอกแม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แม่นี่นะตื่นเต้นตลอดเวลา แล้ววันนี้นะเชื่อไหมว่านางยังเอกเขนกอยู่ข้างบนอยู่เลยนะ แม่ต้องให้ทีมงานมารับแม่เนี่ยบ่าย 3แล้วก็ต้องวางแผนตั้งแต่2 วันที่แล้วโทรไปหาเพื่อนรักป้าหนิง พี่แหวนแหวน แม่ของพี่แหวนแหวนบอกว่าคุณช่วยโทรมาทำเป็นว่าชวนผมไปงานอีเวนต์หน่อยนะเพราะงั้นวันนี้นะแม่ไม่สามารถออกมาได้นะว่าเป็นคนเปิดคลิปนะไปไปมามาปุ๊บเขาก็อยู่ตรงนั้นพอดีเพราะเราเตรียมมาอยู่แล้วไงก็ทำเป็นแบบเหมือนแม่ขี้เกียจไปขี้เกียจออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอนั้นเสร็จปุ๊บนางก็บอกว่า เอ้า มีก็ไปสิเนียนมากมีก็ไปสิลูกไม่อยู่ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยปกตินะนางจะงกแม่ไม่ค่อยยอมให้อยากให้ไปไหนแต่วันนี้ตัวนางไม่อยู่ไงนางก็เลยบอกว่ามีไปเถอะเราก็เลยทำเป็นแกล้งอ๋อเหรอลูกให้มีไปนะก็ดีเหมือนกันมีจะได้ไม่เครียดอยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เตรียมไว้ละ ป้าหนิงให้บอกว่างานเนี่ยอยู่ที่เอ็มโพเรียมเดี๋ยวผมไปรับคุณเองเพราะแกจะใช้คนรถไงมันจะได้เนียนๆป้าหนิงแกก็แหมบอกสบายมากนักแสดงเก่าเหมือนกันแกก็บอกให้เสร็จเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวแกเนี่ยจะมารับแม่อะไรอย่างเงี้ยนี่นะนางยังอยู่ในชุดนอนนะเอกเขนกนางไม่รู้หรอกนะว่าวันนี้แม่เนี่ยแหละตัวแบบว่าแสบเหมือนกันคือหลอกลูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้กว่าจะมาสำเร็จนะคะบอกเลยว่าเหนื่อยมากแล้วพวกทีมงานเขาเนี่ยวางแผนกันว่าเนี่ย ให้เพื่อนเขาที่เป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยชื่อเมย์ เป็นคนชวนแล้วนางเนี่ยมาเป็นคนบอกแม่เองมีเสาร์เนี้ยเดี๋ยวลูกจะไม่อยู่นะเมย์มันน่ะชวนลูกไป ล่องเรืออะไรก็ไม่รู้ไปนั่งเรืออะไรก็ไม่รู้ต้องเอาใจมันหน่อยเพราะว่าเมย์เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเขาก็เพิ่งโสดไงเพราะฉะนั้นแม่บอกเลยนะคะแม่จะเปิดวาร์ปให้เมย์เลยนะคะ โสดโปรดจีบนะคะเดี๋ยวขึ้น IG ให้เลยนะลูกนะนางเป็นคนพูดเองเออเองเสร็จเลยนะไม่ได้หรอกมีต้องเอาใจเมย์มันหน่อยเพราะตอนนี้มันโสดอยู่ครั้งนี้นะคะเลยเนียนที่สุดและเพื่อนๆทุกคนพร้อมเพรียงกันด้วยที่ผ่านๆมามันก็จะมีเพื่อนแบบคนนี้ว่างคนนี้ไม่ว่างก็เอาไม่ได้อีกล้มกันตลอด วันนี้นะคะบอกเลยค่ะวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะบอกไว้เลยนะคะว่าทุกคนทำแผนสำเร็จตอนนี้นางยังไม่รู้เลยนะคะว่าพวกเรากำลังเซอร์ไพรส์นางอยู่และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะอะไรรู้ไหมคะที่เหนื่อยมากค่ะคือการลบแชท และเราเนี่ยก็จะเตรียมกันกับพวกทีมงานว่าเวลาจะโทรหาแม่นะ โทรตอนนางหลับนะลูกพอโทรเสร็จปุ๊บหรือแม้แต่เวลาโทรปุ๊บถ้าเป็นทีมงานโทรมาแม่จะเฉไปเลยเฉเป็นพวกเพื่อนแม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพวกทีมงานก็จะต้องบอกเลยอย่าลืมลบแชทนะครับอย่าลืมลบแชทนะคะพอนั้นปุ๊บพูดปุ๊บเหนื่อยตรงนี้แหละ delete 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 เพราะนางเป็นคนชอบเช็คโทรศัพท์แม่ คือไม่ใช่เช็คหรอกลูกชอบเอาโทรศัพท์แม่ไปเล่นบางทีก็ไปโอนเงินค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องกันไว้ก่อนเพราะนางเนี่ยเป็นคนเซนส์ไวบอกเลยว่างานนี้นี่เนียนมากแม่ยังขำนางอยู่ทุกวันนี้นางบอกไปแล้วเหรอมีบอกไปแล้วลูก bye bye นะเดี๋ยวเราเจอกันนะแล้วลูกดึกไหมก็บอกลูกไม่ดึกนะแล้วมีกี่โมงล่ะอ๋อพี่บอกคงอาจจะถึงลูกก่อนแหละกลับมาบ้านก่อนแหละอะไรเงี้ยประมาณสัก4 โมงกว่าๆแต่หารู้ไหม นางกำลังโดนพวกเราหลอกต้มตุ๋นอย่างแรงเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวตามแม่อุไปดูที่งานกันเลยนะคะว่าคุณเต้เขาจะเนรมิตงานกันเป็นแบบไหนเดี๋ยวตามไปเลยนะคะ
ฮะ
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่คะเต้
ตอนนี้เหรอ นั่งทำกุหลาบครับ ฝืน
ทำอะไรล่ะ big picture สิ
ตัดใบตัด หนามออกครับไม่ถนัดเลย แต่ต้องทำให้เขาประทับใจ
เอ้า
อุ้ย
ทำอะไรคะเมย์
ทำไฟค่ะทำทุกอย่างเลยค่ะ
นี่จัดอะไร
กูว่าเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยกลับบ้านกูอาบน้ำนอนแล้วไม่ไหว เป็นทุกอย่าง ให้เธอแล้ว บอกได้คำเดียวว่า ร้องไห้
ไม่คอนเซ็ปต์คือ
ไม่ได้เพราะเพื่อนร้องไห้นะ คุณเนี่ยร้องไห้
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ป่ะ
เหนื่อย
แล้วก็สามเส้น
ทำไมถึงเลือกดอกไม้พวกนี้มาคะ
เราดู ธีมใช่ไหม เราก็แบบหา reference สิ่งที่แบบเจ้าสาวชอบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ แต่ละอย่างที่เจ้าสาวชอบก็ ปังค่ะ
แพงมาก
คุณแม่ปังมาก
อันไหนคะไหนอันนี้ดอกอะไรคะอันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่ อันนี้
อันนั้นสต็อกค่ะ
แล้วอันนี้ดอกกุหลาบใช่ไหมอันนี้ล่ะคะ
ใช่ อันนี้ไม่ อันนี้ไข่ปลาค่ะ ภาษาไทย
อันนี้ล่ะคะใช่ปะ
อันนั้นเลนันค่ะ เลนันคูลัสค่ะ
อันนี้เจ้าสาวชอบใช่ไหมคะหรือว่าเลือกเอง
ดิฉันชอบค่ะ
แล้วอันนี้
เจ้าสาวชอบพี่โอ
เป็นไงกันบ้างคะแม่บ้าน
ยังไหวอยู่ค่ะ
ช่วงนี้แม่บ้านเป็นไงบ้างคะ
มึงว่ากูจะเอามันลงออกมาจากอันนี้ยังไงวะ
ยังไงคะมาช้าแต่มานะปะ
มาช้าแต่มานะ
เฮ้ยเร็วๆดิแต่งงานแล้วเป็นแม่บ้านก็ทำให้มันดีๆหน่อย
มึงมันใช้กูดอกเลย
มาแล้วจ้าลูกๆค่ะมาแล้วค่ะนี่ค่ะเรือลำนี้ละค่ะที่คุณเต้แกจะคุกเข่าขอแต่งงานนะคะแต่เอาซะมีเหนื่อยมากไปมาเลยค่ะ โอ้ยเพื่อนลูกน้อยหอยสังนะคะเนี่ยมียอมตากแดดนะเนี่ยปกตินี่กลัวเรื่องเป็นฝ้ามากเลยเป็นไงบ้างลูกจัดงานวันนี้ฮะ
ดีครับได้ทีมงานได้เพื่อนดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับแต่ก็เหนื่อยอยู่แต่ก็เพื่อเขาครับวันเดียว
โอ้ย ใช่ใช่แต่เนี่ย ใช่ถูกเหมือนกันมีเนี่ยนะอกจะแตกอยู่บ้านเลยบอกให้ทีมงานไปรีบไปรับกันเลยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะหลุดไม่ใช่อะไรหรอกแต่
เพราะว่าเขาเป็นคนเซนส์ดีเซนส์แรงเซนส์แรง
เจ งเซนแรงมากแล้วเราพอเราไม่เคยโกหกเขาไงพอเห็นหน้าเขานะมันจะร้องไห้อ่ะนี่พูดไปแล้วก็จะร้องไห้อ่ะ พอเห็นเขาจัดงานแล้วมันซึ้ง
เพราะผมก็ไม่เคยโกหกมาครับแค่บอกไม่หมด
ทุเรศน่าเกลียด
<laughs> นั่นแหละครับก็ปั่นเขาอะไรเงี้ยว่าแบบเราทำงานมาช้าแต่จริงก็อยู่หน้างานเตรียมงาน
โธ อ่า ใช่เขาคงแต่มีความรู้สึกนะว่าเหมือนเขาหงอยๆนิดหน่อยเพราะว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเพื่อนๆน่ะนัดกันมากินข้าวเมื่อไหร่จะมีอย่างนี้ให้เขาสักทีความรู้สึกของเราอ่ะความเป็นแม่เรารู้นะแต่วันเนี้ยพอทำให้เขานะคิดว่าโอ้ยเดี๋ยวเขาต้องซึ้งแน่เนี่ยนี่ขนาดไม่ได้เป็นตัวคนโดนขอนะเป็นแม่คนโดนขอนี่น้ำตาไหลนะคะอยู่หลังแว่นเนี่ยค่ะซึ้งมากค่ะ
นั่นแหละครับเดี๋ยวรอดูครับผลงานที่ช่วยกันจัดโดยเฉพาะเมย์ที่มาช่วยแล้วก็เพื่อนๆจ๋าไอซ์อะไรเงี้ย
ได้ ใช่ใช่
ก็ขอบคุณเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆก็ไม่มีงาน
ถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวตามกันไปดูนะคะ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ร้อนมาก อยากให้เขารู้ว่า เสียหายไปเท่าไหร่เอ้ย ความพยายามไปขนาดไหน สุดยอด ทุ่มเทป่ะล่ะ
อันนี้มาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่ตี 5นอนไม่หลับมานอนเฝ้าเรือเลย
แล้วอันนี้จะเสร็จตอนกี่โมง
เหลือเวลาอีกแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับต้องจัดจานแล้วครับ
ยังไงนะเอาใหม่เอาใหม่
ก็คือว่า เดี๋ยวจะมีจ๋าเมย์ไออะไรเงี้ยรอตรงนี้แล้วพวกเพื่อนอ่ะพวกมึงอ่ะอยู่ข้างในห้องใช่ป่ะ
เออ
แต่ปุ๊บพอมันเดินผ่านหัวเรืออย่างเงี้ยเดี๋ยวกูส่งสัญญาณพวกให้จ๋าเมย์แล้วก็จะเรียกพวกมึงออกมาแล้วมายืนรอตรงนี้
เออ ให้ออกฝั่งนี้
แล้วยืนรอฝั่งนี้
ยืนตรงนี้นะยืนแถวนี้โอเคโอเค
พอมันเลยหัวเรือไปแล้วไง แล้วกูก็รอตรงนี้
โอเค
เขาอยู่นู่น นี่มาแล้วยังไม่เห็นยังไม่เห็นพี่ไอ้ถ่ายไอ้พี่เกถ่ายเลยมาแล้วมาอยู่นี่แล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> เป็นไงบ้าง ปวดหัวไหม เพื่อนมาเต็มเลย
ไม่บอกเลย
<laughs> เนี่ยเต็มเลยมีมาด้วย
อะไรไง เออ
ก็ วางแผนมันมาเป็นเดือนแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าเตรียมตั้งแต่บ่าย
ถึงว่าวันนี้ไม่ ไม่เคยตอบไลน์เราเลย อีนี่โทรมาสั่งงานฉันแต่เช้าเลย
โอเคก็
ขอบคุณนะ
จะ <laughs> สัญญาว่า จะดูแล จะรัก
ขยับ
จะดูแล รักหนู <laughs> จำแหวนวงนี้ได้เปล่า
ทำได้
ตั้งใจใส่มาเลยนะ <laughs> ก็ สัญญาดูแลจะรัก นี้ดูแลหนูดูแลทุกคน แต่งงานกับเรานะ แต่งวะ <laughs>
ใส่แหวนมาด้วย ใส่แหวนมาด้วย ขอบคุณครับขอบคุณนะ
เออ รักหนูนะ
เออเหมือนกันขอบคุณนะคะ
เออเพื่อนมาเต็มเลย
Thank you นะทุกคน
หันดอกไม้หน่อยหันดอกไม้
ขอบคุณนะ
ครับ
หน่อยหันหน้า
ทำไมทำหรอ คนที่เนียนที่สุดคือแม่
<laughs> นี่ บิวมาจากบางแสนเลยนะ
จริงเหรอ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะ
ยินดีด้วยนะคะ
โอ้แม่เนียนมากอะ ไปเอากล้องไม่ติด เนียนที่สุด Thank you นะทุกคนโอ้ย Thank you นะ Thank you นะมึง ขอบคุณนะคะ อยู่ราชบุรีไม่ใช่เหรอ Thank you ไหนพี่แบงค์ฝังเข็ม
นี่คนจัดไปซื้อดอกไม้เมื่อคืน
ใช่ไหม
คุกเข่าให้คุณทีเดียวแหละ
ข้าวครับพาเพื่อนน้ำครับ
ก็นั่นแหละครับคุกเข่าไปแล้วรู้สึกไงบอกเขาสิ
อุ้ยฝนตกเหรอ
ฉัน มาฉันไม่ได้เรานี่มาทำตั้งแต่
have no idea
บ่ายโมง
ไหนบอกว่าเคลียร์งานไง
นี่ไง
โอเค คือเนียนมาก แต่ว่ามาเอะใจตอนเจอน้องนิกอะเพราะว่าน้องนิกทำงานที่นี่แล้วได้เป็นเพื่อนน้องเรา ก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยพอเดินเข้ามาเริ่มแบบทำไมมีตากล้องวะ แล้วสักพักหนึ่งก็เห็นเต้ยืนอยู่จ้า
<laughs>
ฉันตกใจเลยจ้ะมากเลยนะคะ
ชอบไหม ป้ายดิ มาไกลนะ
จริงเหรอ มาจากไหน
ไม่รู้เมย์สั่ง ให้เมย์สั่ง
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ได้ข่าวว่าแม่เปิดคลิปไปแล้ววันนี้เราก็ขอมาปิดคลิปแทนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
มีเจ้าของนะครับ